ใช่
ขาวมาเท่ผ่อน 6,000 กว่าบาท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ 45 คาลำลูกกาของ 9 เห็นเราสองสาวสวยๆ
ลำลูกกาของ 9
แบบนี้นะคะ วันนี้บอกเลยว่าเอาหนุ่มหล่อคันใหม่มาให้ลูกค้าได้ชมใช
เท่ๆ มาเท่มาเท่
่ มาเท่ขาวสีแบบ
ใช่
ละมุน
<laughs> นี่อันนี้จากซีรีส์หรือเปล่าคะ
<laughs> โอเค คันนี้นะคะจะบอกเลยว่าใช้งานง่ายแล้วราคานะคะ
<laughs>
บอกเลยว่าจับต้องได้ง่ายมาก
ใช่แล้ว
เป็นรุ่นอะไรคะน้องบี
ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะจ๊ะ
จ้า
เป็นตัว E
ถูกต้องค่ะ
P Runner
2.4e ปี 2016
ปี 2016
ค่ะ จะบอกว่าน้องหล่อมาแล้วเลย แล้วก็ราคาคันนี้นะคะ เบามากๆ เท่าไหร่พี่
สินสอดไม่ได้รุนแรงค่ะ
เท่าไหร่คะ
338,000 บาท
338,000 บาท
ใช่แล้ว
แล้วที่สำคัญนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคนไหนที่อยากได้
ใช่
Toyota Revo แล้วอยากได้ค่างวดเบาๆนะคะแนะนำคันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะของน้องเนี่ยมีดีแน่นอน
มีดีแน่นอน
เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าน้องดียังไง
ดีทุกอย่าง
แค่ด้านหน้าก็หล่อแล้ว
ใช่ค่ะ มาดูด้านหน้ากันกว่า
เพราะเขาแปลงหน้าเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะโลโก้ Revo
พร้อมกับโลโก้ โลโก้แดงแรงฤทธิ์
แบบนี้ ถูกต้อง
เป็นรีโวแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะคะ
ใช่ ตาของน้องใสมากเลยน้องบี
แน่นอนเพราะว่า 45 คานี่ไม่ยอมให้ตาขุ่นมัวค่ะ
<laughs>
<laughs> จะต้องใส่ปิ๊งนะคะ
ใช่ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัดหมอก กระจังหน้าเท่ๆดุๆแบบนี้
ถูกตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวพร้อมมีคิ้วโครเมียมตรงนี้คือสวยลงตัวเลยบอกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นแล้วคันนี้นะคะได้ล้อแม็กแบบนี้นะคะ เป็นล้อเวลนะคะ ขอบ 18 หล่อๆใหญ่ๆแบบนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วค่ะ เอาไปขับได้เลยค่ะลูกค้า นี่ สวยงามมากๆ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็หูกระจกเนี่ยก็เป็นโครเมียมด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะภายในโห
โอ้โห ภายในนะพี่ ก็คือดูสปอร์ตมากเลยนะ ด้วยตัวเบาะเขาเนี่ยเข้ากับสรีระของเรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็พวงมาลัยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะพี่ ด้านหน้าคอนโซลนี่คือทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็
แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์กี่เกียร์คะ
เป็น 5 เกียร์ระบบ 5 เกียร์ค่ะ
5 เกียร์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ แล้วก็มีปุ่มเขาเรียกว่าเปลี่ยนโหมดเนาะ
อีใช่ Eco Mode และ Power Mode นะคะเพื่อรองรับในการใช้งานนะคะถ้าเราต้องการ
ครับผม ใช่ค่ะมีเก๊ะตรงกลาง
พุ่งทะยานเราก็ใช้เป็นโหมด
เป็น
Power Mode แต่ถ้าเราต้องการแบบประหยัดเราก็ใช้เป็น
ค่ะ
Eco Mode ได้นะคะ
เขาจะเป็นผ้านะคะพี่
ถูกต้องค่ะเบาะเป็นกำมะหยี่นะคะ นี่ตัวรถคือสวยมากๆเลยค่ะน้องบีแล้วด้านหลังนะคะนี่เลยค่ะเท่มากยอด Toyota Revo
ค่ะ อันนี้ตัวยกสูงไหมคะพี่
เป็นตัวธรรมดาค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ Prerunner เนาะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ Prerunner คันนี้นะคะ Toyota Revo Smart Cab 2.4e ปี 2016 นะคะคันนี้ราคา
ครับ 338,000 บาท
8,000 บาทผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทกรณีที่ในคุณลูกค้าเนี่ยมีประวัติเครดิตดี
ใช่แล้ว
มีประวัติเครดิตเกิน
ใช่
1 ปีนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เงื่อนไข
ค่ะ
45 บาทได้
ได้แน่นอนค่ะ
แต่ถ้าในบางท่านเนี่ยที่คุณลูกค้าที่อาจจะไม่มีเครดิตนะคะ หรือว่าอาจจะเคยมีประวัติจากที่อื่นมานะคะ หมายถึงว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะมีไฟแนนซ์รองรับได้ด้วย
ใช่ค่ะเราต้อนรับลูกค้าทุกๆอาชีพนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเครดิตเกิดใหม่หรือว่ามีเครดิตไม่มีเครดิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
มาปรึกษากันก่อนได้นะคะ
ใช่ คุณลูกค้าที่อาชีพเป็นยังไงบ้าง ต้องทำเรื่องยังไงบีสำหรับคุณลูกค้าที่อาชีพนะคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนนะคะ
ค่ะ รับหมดเลย
รับหมดเลยนะคะ หรือคุณลูกค้าที่ทำอาชีพค้าขายเป็นผู้รับเหมา หรือว่าขับรถต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำเรื่องกับ 45 คาได้นะคะ
ได้ค่ะ
ขออย่างเดียวให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนยืนยันได้
เอกสาร ให้มีเอกสารยืนยันอาชีพนะคะเราหรือว่าตรวจสอบหน้างานได้นะคะเราก็สามารถ่ทำเรื่องให้กับพี่ๆทุกท่านได้แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ถูกต้อง ใช ถูกต้องค่ะ จ้ะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะในการทำเรื่องนะคะ
แล้วถ้าอย่างพี่ๆคนไหนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ทำไงบี
ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้เลยเบื้องต้นนะคะปรึกษากันว่ามีประวัติเครดิตอะไรอยู่บ้างทำอาชีพอะไรพี่ๆอยู่จังหวัดไหนน้องมีบริการส่งเจ้าหน้าที่นะคะไปเสิร์ฟให้พี่ๆถึงบ้านเลยนะคะนั่งรอสวยๆหล่อๆนะคะไม่ต้อง
จ้ะ ถูกต้อง
เดินทางมาเซ็นถึงที่นี่ก็ได้นะคะมีเจ้าหน้าที่เซ็นเอกสารให้ฟรีค่ะ
ใช่ ถูกต้อง โอเค ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ฝากรถสวยๆนะคะ กับ Toyota Revo 2.4e ปี 2016 คันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมรีวิวคันต่อไปเพราะว่าช่วงนี้เรามีรถเข้ามาใหม่ๆเยอะเลย
ได้ ถูกต้องสวยๆงามๆรถเก๋งนะคะรถกระบะนะคะแล้วก็เร็วๆนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
coming soon ค่ะรถ7ที่นั่ง SUV ค่ะ
ค่ะ ได้ ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้นะคะ ฝากไว้ที่ 45 ค่ะ ออกรถ 45 บาทขับฟรี
45 บาท
45 วันที่
45 วัน
45 ค่ะค่ะ
45 ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ